มันไม่มีใครบอกได้ว่าคุณต้องหายแน่นอน และสิ่งหนึ่งที่ผมเองมักจะพูดบอกว่าถ้าคุณเป็นคุณแม่ผมนะ ผมไม่สนับสนุนให้ผ่า เพราะผ่ามันคือ 50-50 มันอาจจะต้องมานั่งรถเข็นตลอดชีวิต คุณภาพชีวิตมัน
ใช่ค่ะ
ลดลง หรือต้องมาถือ walker เดิน คุณภาพชีวิตมันลดลง เพราะนั้นสู้ไม่ผ่าดีกว่า รักษาแบบประคับประคองดีกว่า ปฏิบัติตัวนะครับ ไม่น้ำหนักเยอะ ใช้เข่าให้ถูกต้อง ไม่ใส่ส้นสูงนะครับ อันนี้สำคัญกว่า แล้วข้อ3คือ สมุนไพรประสบการณ์หมอโคสิตเนี่ย สมุนไพรไทยนี่ช่วยพวกที่ ปวดเข่า นะครับ ปวดข้อทั้งหลายแหละแล้วไม่ต้องถูกผ่าตัดเยอะมาก ตอนนี้เราก็มาดูว่าแล้ว บียองเซ่ตัวนี้มันช่วยอะไร นะครับ เราฟังมาหลายเคสแล้วนะฮะว่าบียองเซ่มันมีสารต้านสารพิษในร่างกาย แล้วมันมีสารตระกูลส้มที่เข้าไปเสริมภูมิต้านทานร่างกายนะเมื่อกี้ผมได้อธิบายในเรื่องของไฟลามทุ่งเอ่ยนะครับ ในเรื่องคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเอ่ยว่าตัวหนึ่งไปต้านสารพิษอีกตัวหนึ่งไปเสริมภูมิต้านทานแข็งแรงสองตัวนี้เป็นสองตัวที่ วิเศษที่สุดนะในโครงสร้างร่างกายของคนเรา นะครับ ถ้าคุณมีสองตัวนี้แข็งแรงนะคุณจะไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วคุณก็จะไม่แก่เร็ว เพราะจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าส่วนอื่นของร่างกายมันไม่ปวดแล้ว เพราะมาถูกทาง เพราะพี่หนิงไม่ใช่กินแต่วียองเซ่อย่างเดียวใช่ไหมพี่หนิงยังทานตัว whole grain ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะนั้นตรงนี้มันมีข้าวกล้องงอกถึง4ชนิด นะครับถ้าจำง่ายๆ ชนิดแรกก็คือหอมนิลนะหอมนิล นะตัวที่สองถ้าคุณจะจัดหอมหอมด้วยกันก็ ข้าวกล้องงอกหอมมะลินะหอมที่สามก็คือสังหยด สังหยดนะฮะนะครับ ตัวที่สี่คือสินเหล็ก สินเหล็กนะครับนะสังหยดกับสินเหล็ก ทั้งหมด4ตัวเป็นข้าวกล้องงอกที่ถูกเอามาใส่ไว้ในตัวนะครับตัว whole grain ตัวนี้นะครับ
โฮเกน
แล้วจากนั้นเท่านั้นไม่พอนะครับเพราะว่า 4 ตัวนี้มันให้โปรตีนที่เป็นประโยชน์กับร่างกาย
มีงาดำละลายขี้มัน
เพราะโปรตีนตัวนี้สุดท้ายมันจะถูกร่างกายย่อยกลายเป็นกรดอะมิโนนะครับท่านจำไว้นะครับกรดอะมิโนเป็นอาหารของเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเราตั้งแต่หัวจดเท้า นะครับ ถ้าเซลล์ในร่างกายเราแข็งแรง เนื้อเยื่อก็จะแข็งแรง มันก็จะทำให้อวัยวะแข็งแรงทำให้ระบบในร่างกายแข็งแรง แล้วร่างกายเราก็จะแข็งแรง5ขั้นตอนเรามาทำความเข้าใจและรู้จักกับข้าวนึ่งอยู่สุขนะฮะนวัตกรรม ใหม่นะฮะที่สามารถเปลี่ยนข้าวให้มีประโยชน์มากกว่าที่เรารู้และมากกว่าที่เราคิดนะครับตัวนี้มันจึงเป็นตัวที่ไปเสริมภูมิต้านทานแข็งแรง นะครับอีกอันหนึ่งมันไปต้านสิ่งสกปรกในร่างกายเราช่วยลดไขมันลดน้ำตาลในร่างกายเรานั่นคือหมายว่าคนเป็นเบาหวานคนเป็นความดันก็จะทานได้คนเป็นโรคหัวใจคนเป็นโรคไตวายพวกนี้ทานได้หมดนะครับเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงใครที่เป็นโรคข้อกระดูกเสื่อมข้อกระดูกอักเสบมันจะไปลดภาวะการอักเสบแล้วเสริมความแข็งแรงภายในข้อกระดูกของเรา นะครับนะแล้วผลเสียไม่มีนะฮะอะไรที่เกินจากร่างกายเราจะเอาไปใช้มันจะถูกขับออกทางอุจจาระกับปัสสาวะไปอันนั้นคือทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องข้ออักเสบจากหลายๆข้อของพี่หนิง นะครับภาษาแพทย์เรียกโรคอันนี้ว่า multiple joint pain multiple แปลว่าหลายๆอย่าง นะฮะ joint แปลว่าข้อ pain แปลว่าปวดการปวดข้อหลายๆข้อในร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันไม่ใช่หายได้ง่ายๆในแง่การรักษา
ใช่
แต่อาหารเสริมจะช่วยทำให้เราหายได้ช่วงเวลา 3 ถึง 6 สัปดาห์ นะครับนะนั่นคือทั้งหมด นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของพี่หนิงขอขอบคุณพี่หนิงเป็นอย่างมากนะครับที่ได้มา ให้ประสบการณ์กับพวกเรา นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ